ไหนวะเนี่ยเฮีย เกมไหนวะ
จะน็อกแล้วหัว
แบบนี้ละกัน
รูนี้
Marked a location.
หัวแตก
พี่ต้องออกซ้ายหน่อยพี่
น็อก มา
น็อกสาม
หนึ่งเก้าเรามา
ตัวเดียว
พี่เดียวกันปะ
หมดปะเออเดี๋ยวก่อน
ตีเดียวกันตีเดียวกัน
โอเคสวย
กูแตก
เนี่ยนี่วัยรุ่นสแนป
โชคดีเอ็มโน
ตั้งแต่เล็กจนโตช่วยพ่อแม่ขายหวย
กูเชียร์อยู่ข้าง
ฮะ
อ๋อไม่ใช่หรอ
ใครรวยนะ
ไม่ใช่หรอ สมุกให้สมุกให้
อยากเห็นโค้ชแชมป์ลงเล่นครับโอ้
หมดไฟแล้วครับ
เฮ้ยแต่เมื่อวานแมนยูชนะนี่พี่โค้ก
หมดไฟแล้วหมดไฟแล้วคนแชมป์
รออะไรอ่ะ แมนยูชนะเมื่อวานอ่ะ
ได้จุดโทษนี่
คนแชมป์หมดไฟแล้ว
3-2 3-2ป่ะ
3-2
ตอนนำโลกแรกก็เห็นพี่แชมป์โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้
โหย้ำอ่ะย้ำอ่ะ
ย บ่แม่งมึงบ่ส่งนี่
เฮ้ ย
เอ้ยเย็นเย็นโอ้
มึงบ่ส่งนี่โรนัลโด
ไปแม็กกูเคก
อ่ะมึงบ่ส่งนี่โรนัลโด บ่แมนมันบ่แมนเล่นอย่างนั้นตีสู
ดาว45ดวงแบบ Why fade out I don't know bro
ช็อตที่โดยิงเข้าแล้วมีมันดีใจอ่ะ มีกองเชียร์แม่งลงไปเนียนเข้าสีแดงไอ้เหี้ย
เห็นแล้ว ไอ้เหี้ยโดนแม่งโดนกาดหิ้วไปโคตรไวอ่ะแล้วแม่งกระชากตัวโรนัลโดไปด้วยนะ แม็กไกวหันมามองเอ้าไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่ทีมกูนี่หว่า เอ๊ะช็อตไอ้
น้ำมันเปล่าลืม
โคตรเนียนอ่ะ
แต่ช็อตไอ้แม็กโทอะแม็กโทมิเนตบหัวไล่เลียงตบหัวอย่างกับเปิงไอ้โปงลาง
ปึงลางครับ
แม่
มีเม้มปากเน้นเน้นได้เฮียเม้มปาก
งไล่ตบ มันเน้นตบไอ้แม็กไกวแม่งแบบ
อ่ะแล้วกลัว
มาข้างหน้าดิ ยางแตกวันนี้พี่โคขึ้นข้างหน้าดิ เฮ้ยเดี๋ยวนี้พี่โคเก็บเพิ่มดินิ่งมานี่โอ้ยไม่หลุดว่ะ
ลงตีมขึ้นใหม่ก่อนภาพแรก
ไอ้มันมีคนตกเขาอ่ะกลัวตรงนี้ว่ะมาเขียว
ใช่โอเคเดี๋ยวพาไป แต่ขึ้นสวนดันไปเลยนะโอเคปะ
เอ้ยมึงแบกเอ้ยมึงแวะกลัว
Marked a location.
buggy นะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ buggy ดอก
แป๊บนึงนะพี่เบียร์
โอเค
แปลก
เดี๋ยวพี่พาเหินเฮ้ยมีรถไอ้โถเข่าหนูน่ะ เห็นปะ
ผมมาแล้วนะ
หน้ามีข้างบนอะรถลึก airdrop ปะ
รถ
โอ้ยไกลเลยผมเปิดตีก่อน
มองไม่เห็นอะ ยังกับแมงวี อีกไกลบ้าอะไรน้อง ถึงแล้ว airdrop วะ หรือรถวะ รถ airdrop
เครื่องบินมั้ง
เชื่ออะไรเครื่องบิน
มาละ
เอานะโท
มาดิ พร้อม
เคลียร์ไปกันไปเขานู้นโท มีคน
พี่มา
แป๊บหนึ่งพี่จะรู้
ไปพร้อมแล้วไปเลยได้หมด
เขานู้นน่ะ
วัยรุ่นปีนเขา
มันปีนเขาอยู่เฮ้ยมีคนอยู่เนี่ย
ต้องหนึ่ง
หลัง ซ้ายซ้าย
โค้เขาเหินขึ้นไปดิ
พี่โคกไปกับผมบักกี้เนี่ยถ่ายขึ้นไป
ไปไหนอะแป๊บนึงแป๊บนึง
พี่ขับถ่ายขึ้นไปดิ
หายขึ้นไปเลย ล็อกให้เนี่ย
ล็อกไปแล้ว เดี๋ยวผมง้างนี่แล้วก็พี่ขับถ่ายขึ้นไปแล้วก็ปึ้งสปักแก๊กใส่หน้ามันอ่ะ
ตามนั้นตามนั้น
โอเคจ้า
ถ่ายมุมไหนวะเนี่ยเฮีย เรียมไหนวะ
จะน็อกแล้วหัว
แบบนี้ละกัน
รูนี้รูนี้
Marked a location.
หัวแตก
ต้องหลบซ้ายหน่อยพี่
น็อกหนึ่งเอาดิ
สวย
มันติดเฮียแล้ววะเนี่ย
จ้า
นิดเดียวนิดเดียว
แม่งเอ้ย
โอ้
โอ้
โคตรก่ำเลยไอ้เหี้ย
ไปฝึกขึ้นเขานะสัก50 เกม
โอ้โหดู
เดี๋ยวขอเลี้ยวก่อนได้ไหมไม่รีบไม่รีบไม่รีบมึงรีบอ่ะมึงรีบขึ้นไปก่อนเลยไป
หายแล้ว ไม่เอาเฮ้ยพี่พูดแรงไปเปล่า
เออน้องจิตใจอ่อนโยนนะนี่ ว่าน้องแบบนี้
จิตใจอ่อนระทวย
ว่าไปก่อนแล้วลูกหนึ่งถึงหรือเปล่า
อุ้ยไอ้เหี้ย
ถึงปะวะโอ้โหไม่ถึงเลย พี่
แล้วเหลี่ยมนี้ขึ้นไงต่อเนี่ย
ขับ ขวาปะทางขวาปะ
โอ้
พี่เบียร์บอกหน่อยดิขับยังไงว่าขึ้นยังไงวะแม่งเอ
แป๊บหนึ่ง
เออ้
ย
ไอ้เหี้ยมึงดูดิ
แป๊บหนึ่ง ไม่
มันไม่เป็นด้วยเข่าเนี้ย
มัน ไปขึ้นฝั่งนี้พี่นี่เนินนี้นี่
Marked a location.
ไว้ได้เฉยเชี่ยขึ้นมั่วๆเอ้า
ก็กูมานี่ละมึงก็มาดิ
อ่ะ
โหตายเชี่ยตายตายพี่ตายว่ะชิบหาย
แต่ เดี๋ยวเราลงมาขึ้นใหม่
เอ้ยเนี่ยซอกนี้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 
ลงขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ทางไหนนะพี่เบียร์
ล่องนี้ล่องนี้
โอ้โหพี่โคกปี
Marked a location.
ใครฟรีวะ
เอาหมดเลยเอาวัด
อ๋อนี่ไงไอ้โทนี่เจอแล้วพี่เจอแล้วน้องขึ้นมาขึ้นมาน้อง
ขึ้นยังไง
โทนี่ขึ้นมาน้อง
Watch out!
มาขึ้นรูนี้ล่องนี้เอ้า
เท้า
มึงอยู่ไหนอะไอ้โทนี่
และ
ผมลงไปยิงสวนไอพี่ไงเมื่อกี้
โอ้แล้วล่องนั้น
เอาไอ้สัตว์ไม่ได้อยู่หลังรถกูเหรอ
ไม่ผมยิงสวนไอพี่เมื่อกี้มันขึ้น
แล้วล่องนั้นผมจะโค้บยังไง
ไม่ต้องโคบไงตึง
โอเคจัดไป
ขึ้นมายัง
ขึ้นไม่ได้
หรือมันลงไป
คือบักเท่ไม่มาโคตรเท่เลยอะไอ้โทนี่
ขึ้นรถ เออผมเห็นแล้วโคตรเท่อะต้องเติมแล้วปะจริง แบบมีอะไรข้างหลังอะแบบเท่จริงโคตรเท่อะ
เชดอาร์นี่แม่งโคตรคมเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โคตรแรง
พี่กูจะเอากูล่อกูอีกแล้วพี่
เคาะหัวเคาะหัวเคาะหัว
นี่ค่ะ
สวัสดีครับ stream โทนี่หลุดเหรอครับอยากเห็นโทนี่เตะบอลโชว์โอ้โหตัวนี้มันโคตรตึงมงก็ได้เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ไปถึงเล่นบอล
โทนี่โค้ดอะนะโทนี่โค้ดอะ
ว่าแต่มันใครวะ
เล่นบอล <laughs>
Let's get it
โอ้ตัวนี้ร้องเพลงเพราะจัดเลยเนี่ยโทนี่นี่
เป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ
เป็นน่ารำคาญอยู่ไอ้เหี้ย
โทนี่ผีอะ
รับหน่อยครับพี่ beer11
โอเคครับ
พี่เบียร์เซเว่น
โอ้ เสียวเอ้ากูถามจริงเหอะ
เฮ้ยมัวยิงกูเว้ยเฮ้ยมันกูแล้วแล้วเฮ้ย
เฮ้ย ตรงไหนวะ
โอ้โหฝั่งข้ามโห
น็อก
โอ้ยแบบพี่นัวเลยโดนกู
น็อกตะโกนเหมือนคมมาน้อง
เฮ้ยหัวตัวได้อยู่เมื่อกี้ เอาหัวถือว่าคมใช่ป่ะพี่โจ้ ใช่ป่ะเว้ยเว้ย
ไอ้ อ้าวเฮ้ยตัวนั้น เฮ้ยตัวนั้นไม่ดูเกม ตัวนั้นไม่ดูเกมนี่ไม่โฟกัสแล้วนี่คนเล่น4คนนี่เอาโทนี่ชุบพี่ด้วยเนาะ
เอา
เหลืออะไรอ่ะเบียร์
ไม่
เจ็บ
เดี๋ยวเชื่อไง
โอ้ย
เจ็บ
เว้ย
เชี่ยมึงไม่น็อกวะ ขาดเม็ดเดียว
เว้ย
ผมเดินอยู่ผมเดินอยู่
วู้
คือมันปล่อยเพื่อนมันเลยอะ
โอ้นายซื้อวินตอเลส
โอ้ Oh my god Oh my gosh
บอกแล้วใช่ไหมอย่าสะกิดไหล่ซ้ายพี่พี่ไม่ชอบ
เว้ย
ทำไมหรอมีแมสบังข้างหลังใช่ไหม
ฮะแมสบังข้างหลัง
อะไรอะ
เอาแมสต้องไรไง
อะไรวะ
แล้วเกี่ยวอะไรข้างหลังโอเคโอเคโอเคเออแมสบังข้างหลังเออ ใช่ใช่ใช่
เออ
<laughs>
โง่
โคตรเท่โคตรเฟี้ยว
ด่าตัวเองเหรอว่าแล้วพี่ต้องโชว์อะไรงงๆให้ผมเห็นเดินตายคนเดียว
วัยรุ่นสวนแตก วัยรุ่นสวนแตก
เฮ้ยแล้วใครจอดตรงนี้วะ
ไม่รู้สึกแต่
มีคนปะเนี่ย อ๋อตีเมื่อกี้แหละ
กูละสมเพศ
จริงอยากควักลูกตาของน้องต้นไรเห็นพี่โจเล่นอ่ะเมื่อกี้
โทนี่เคครับรับพี่ด้วยครับน้อง
อ๋อเหรอโอเค ขับเลยพี่
ดูเมนก่อน stream กระตุกหรือเน็ตผมไม่ดี
ไป
ฮะ
ดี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  Goodbye
เสียงเท้านี่ตุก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 โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ย
โอ้ น็อกหนึ่งโทรไปเร็ว โถ
พี่ไปเติมมันนี่ผมเนตให้ขับไปเติมมันเลย โอ้โห
กำน้อง
ไป
กำ
แล้วไม่กำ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 ไม่คาเมคาเม
ลงน้อง อีกตัวน้อง
เหลือคนเดียวปะ ตัวอยู่ไหนอะ
บะหู
เอา
มันมีตัวชุดพราง
ฮิวตะวัน
เอ้าโทรน็อกอ่ะ
ใช่ เอาระเบิดกันเฮ้ยพี่โค้ชที่จะอุ้มผมไปไหนอะ
ไปชุบที่ปลอดภัย
โอ้โหพี่ผมเอาผมอีกละ
ไปได้
ไปไหนอะตรงไหนโอ้โหปลอดภัยจริงโอ้โห พี่โค้ชผมจะขึ้นคอน
<laughs>
เออคอนโดเหรอ
โอ้เร็ว
อ่า
ขอร้อง
ขอร้อง
เอาเพลงไหนอะน้อง
ขอร้อง
ร้อง
มันปาเนกกันตรงไหนวะ 4 ตัว 2 2มาดิ
บ้านคุณ รถจอดมอไซค์
2 2 3เฮ้ยมีซ้ายพี่ชุดพราง
นี่เราไม่เห็นรถวันหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว โอ้บอแมนบอแมนบอแมน
แต่รถเราอ่ะพี่แต่รถเราอ่ะ
โอ้โห โอ้
พี่เห็นเหรอ
ครบไหมเนี่ย
อุ้ยเอาเฮ้ย
โอ้โหหัวกูแตกตายน้องตายเข้าอย่าไปวัดมัน
เฮ้ยผมต้องแตะพี่ก่อนอย่าวัดอย่าวัด
มันเป็นสไน
ไงเล่น safe safe ปลาหลอกแต่แรงตก
เยี่ยมนะปืนอะไรยิงกูเนี่ย
สไน
M24
เฮ้ยใช่เหรอ 24 หมวก3แล้วเดียวล่วง
อันนั้นตัวเนินหัวผมอะ
ขอบคุณได้100
เลยเหรอ
ดวงเลยครับมีคนร่วง
ไม่ดิพี่ไม่เต็มเปล่า
กูเต็มกูมาหาหมอหมอบอกกูเต็ม
อ๋อนั่นไม่ใช่แล้วผมว่า
เอ้ยผมเองโค้งต้องโค้งของพี่โดเฮ้ยเขาสโมกอ่ะพี่โค้ง
เอ็มเซสโมกว่ะเซสโมกว่ะ ตึงไง
อุ้ยเชี่ย ข้างหลังมา กูสวนแตกวัยรุ่นสวนแตกอะรู้จักปะ
ตายพี่ตาย
ตัวเดียว
ของมึงยังน้อยเอ้ยยังไงเห็นแล้ว
น็อกอยู่ตัวไหน อ๋อเห็นแล้ว
ปิดจบ อย่ากินไก่อีกเหลือตาเดียวแล้วปะ
ตาเดียวครับตาเดียวครับ
อีกวันมอครับ
รู้สึกยังไงตอนเห็นหน้าโทนี่ตอนตำรวจบุกบ้านครับอ๋อผมยังไม่ได้เข้าเฟซครับตอนนั้น ผมเลยไม่รู้ครับ
อยู่ เฮ้ยกูขึ้นแพทแล้ววะมาดิ